เพลาท้าย daihatsu s200 นะคะสำหรับเพลาท้ายตัวนี้นะคะ เป็นเพลาท้ายแบบคอยล์สปริงนะคะ ลักษณะของคอยล์สปริงจะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นนี้มีสายเบรกมือนะคะ ทางร้านมัดยึดติดไปให้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เพลาท้ายรุ่นนี้นะคะ ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ 4 รู 100 นะคะ กึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตวัดได้ 10 เซนติเมตรพอดีนะคะ ความกว้างของเพลาค่ะวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านนะคะ จะกว้างอยู่ที่ 125 เซนติเมตรค่ะ ตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ เราขันน็อตยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ 1 ลิตรก่อนใช้งานนะคะสำหรับเพลาท้ายแบบคอยล์สปริงนะคะ ทางร้านจะแถมตัวรองเต้าแหนบแบบนี้ให้นะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองข้างนะคะ จะมีผ้าเบรกแล้วก็แม่ปั๊มเบรกตามสภาพติดไปให้นะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ ตัวเพลาสภาพสวยไม่มีรอยผุนะคะ สินค้าสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าโอนชำระเฉพาะค่าสินค้าค่ะ ส่วนค่าขนส่งลูกค้าจ่ายเองตามจริงตอนรับของนะคะ สินค้าขนาดใหญ่ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จัดส่งได้ทั่วประเทศค่ะ ลูกค้าสปป.ลาวก็สามารถจัดส่งได้เช่นเดียวกันนะคะ